เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ GTA V
หนูกำลังนั่งชุบมันๆอยู่
Roleplay Roleplay โง่ๆครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องนิวนะครับ
หนูจะแล้วพี่เอฟ
ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะท่านผู้ชม น้องนิวเป็นไรอะ หลุดเหรอ หลุดได้ไงอะครับ
ใครหมาตัวไหนไม่รู้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าพี่เหรอ
ว้าว
ใช่ดี มามาชุบพี่เลยพี่อยู่หน้าคุกน่ะ พี่โดนอันเจลมาแล้ว รีบๆเข้าเซิร์ฟมาเลยนะ เนี่ยอยู่ดีๆก็ออกดูดิครับ ทุกคน <laughs> ดูดิครับ
ถ้ามันเข้าได้ภายในสองนาทีหนูก็เข้าแล้วพี่ ดูดิ
เออทำไมไม่เข้ามานิว
พอคนมันเต็มไง
นิวทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
จะยัดให้พี่หลุดบ้าง
นิวนิวไม่โดนจี้เหรอ
ไม่โดนหมอแค่สองคนมันต้องมีหมอสาม
ทำไมหมอแม่งฉลาดนะ <laughs> ฉลาดที่หมายเลยหมอไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้พอรู้ว่าโจรพอรู้ว่าโจรเต็มเซิร์ฟปุ๊บแม่งไม่เข้ามาอีกคนหนึ่งเลย <laughs> เข้ามาเลยสองคน ฉลาดเกิน เอออะไรนะ ใช่ไหมหมอวางแผนกันใช่ไหมพี่รู้ใช่ไหมนิว
ไม่พี่หนูอยู่เซิร์ฟนี้นานอยู่แล้ว
อย่ามา
อยู่คนเดียวอ่ะ
อย่ามาเนียน
นั่งเล่นคนเดียวโคตรเหงาเลย
พี่จะ แน่โอ้น้องนิวไม่มาชุบพี่เลยอ่ะโอ้ดูดิครับ นิว
พีเอฟที่กาก
กางเอาเจอได้ครับไม่พูดเยอะครับ พับจีก็ได้ที่หนึ่งแล้วครับแชมป์ประเทศไทยอะครับ
เข้ามาดีครับ
พูดเยอะเจ็บโอ้
พีเอฟหนูเข้าเซิร์ฟสองไม่ได้นี่คือความผิดของพีเอฟ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ความผิดครั้งยิ่งใหญ่พี่ต้องร้องไห้พี่พี่ต้องแบบเศร้าโศกเสียใจอ่ะพี่ต้องรู้ไหมว่า
โปก เขาโปกกันวะ
คือขาดแคลนบุคลากรที่
ได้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  นิวรีบมาชุบพี่ด่วนเลยพี่อยู่หน้าคุกข้ามมาเลย
โอ้
ข้ามคิวเลย
คุกไหนอ่ะสอนอเหรอ
คุกใหญ่คุกใหญ่
ป๊อด
ไม่ต้องป๊าดรีบมาเลย
หนูไม่มีรถ
ต้องมา
พี่หนูมีรถไหมเนี่ย
เอารถ เอ็ม พี ซี มาเดี๋ยวให้ตังค์มา
เท่าไหร่
เออเดี๋ยวให้ตังค์อ่ะเดี๋ยวรู้ให้เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
เออเดี๋ยวให้มามามาชุบพี่ก่อน
โหรถนี่ก็พัง
อย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวโดนตีตูดนะ
ก็มาดิครับแอนให้เลย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยโคตรดีเลยอ่ะ หยอกหยอกหยอก เฮ้ยไปด้วยดิไปด้วยดิ
ตกลงตายไหมเนี่ยโทรทำไม
ตายไปแล้วตายไปแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เอาใครมาชุบอ่ะ
นี่มีนักเรียนหมอมาช่วยครับ ไปไปกระดาษนะไปกระดาษโอ้แรงแรงแรงเกินแรงเกินแรงเกิน
นักเรียนหมอไม่เข้าสคอร์สผมไม่ได้อยู่ในนี้
แรงเกินแรงเกิน
อะไรแรงเกินอ่ะ
<laughs> นู่นน่ะคันหน้าครับแรงเกินครับต้องยิงอะครับ ไม่ได้ไม่ได้
ไล่ยิงหนีไล่ยิงหนีไปเดไปเด <laughs> ล่วงว่าไง ตกใจแล้ว
<laughs> โคตรเกรียน รีบไปรีบไปเดี๋ยวมันมายิงกู <laughs> รีบไป
ไปลงไป
เอ้า ขอโทษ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 
No. ฆ่าถูกคนเนาะฆ่าหน้าหมอ มีนิว
ขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
พี่เอฟฆ่าคนครับพี่เอฟฆ่าคนครับ
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
พี่เอฟฆ่าคน
อะไรครับอะตอมบิดอะไรครับ
ไม่ถูก
ไม่รู้ครับไม่ได้ขับด้วยครับ
รอไป
นิวนิวมานี่นิวมานี่ นิวมานี่ จะบอกยากสิ
ไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
อยู่กะลาด
เกินไป
ไปไหนอะ
ตามมานั่นอะ
ไม่เห็น mark ออกเห็นละไปละ วันนี้เราจะมาแบบทำภารกิจแบบ พาหมอไปชุบคนนะครับ วันนี้พี่จะพานิวไปชุบคนด้วย อ้าวเหมียวเหมียวแซด <laughs> โหลครับโหลครับเป็นเป็นรอยตอยครับเป็นรอยตอยครับ
อ๋อตายเนี่ยฮะ อธิบายไม่ถูกรถชนครับ
ขับรถโง่ๆเนี่ย
รถชนประมาณไหน
ขับรถโง่ๆเนี่ยชนตู้เนี่ยชนตู้นี่ไงไอ้นิวไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่มีทุกคน
ไม่มีคนครับพี่ไปสอนอเลยครับ
จะแตกไรเฮียเคอร์ฟิวเปล่าวะสอนอ
ไม่เคยครับ
ถ้ากูโดนยิงแตกนะนิว
สวัสดีครับพี่ มีใครตายหรือเปล่าครับ
พี่หน้าว่ะพี่ไปเตะปากให้ด้วย
พี่พี่ตายครับน้อง
แล้วเล่นหมอโคตรช้าเลยว่ะไม่ไหวแล้วว่ะโอ้
อ้าวเกมเกม เกมเกม เกมเกม เอาเกมเกมยกแก๊ง
เอาอัปเตอร์มาไหมเนี่ยออกไป
พอดีมาทำคดีครับ
ตกลงผมถามผมได้คำตอบตอนไหนครับเนี่ย
ผมจะมาทำคดีครับ
ตำรวจผมถามแล้วผมได้คำตอบตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจับทำไมตำรวจ
ใครรับเขตปล้นเลยอ่ะ หรอ
ผมถาม
ขอขอขอยิ้มขอขอไปยืนดูหน่อย
ถามคุณแค่นี้แหละจะตอบฉันที่เป็นน้ำตา
ครับผมเอาว่าไง มันวุ่นวายมากเลย
ขอถามก่อนนะผมโดนอะไรบ้าง
เฮ้ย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  จับได้ถูกคนมาก
ผมเนี่ยผมเนี่ย ผมโดนอะไรบ้าง
เอ่อพวกคุณถ้าตามที่ปล้นก็คือจะมีคดีร่วมครับผม
ผมไม่ได้ปล้นนะ
เฮ้ย
ระวังโอริโอระวังโอริโอระวังโอริโอ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เล่นอย่างนี้โอ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ผมผมจี้ผมจี้ชุบทามาคาชิหมอผมจี้ชุบทามาคาชิหมอผมจี้หมออยู่เห็นป่ะปืนถือปืนอยู่
ไม่ขำไม่ขำ
เนี่ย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 ปืนปืนชี้อยู่จี้อยู่เนี่ยปัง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 เนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันหน้าคุ้นๆนั่นน่ะ มันหน้าคุ้นๆนั่นน่ะไอ้คนนั้น
หมอเหรอปัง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  ผมยิงพื้นหมอจะตายได้ไงผมจี้เฉย
อ้าว
เอ ฟ เค แล้วโห
ชุบมิสเตอร์เนมครับมิสเตอร์เนม
เฮ้ยมามาค้นตัวอะไรอะครับ
ใจเย็นใจเย็นจะตายโอ้
คนไหนจะ เอ เอฟ เค ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะจับกูไปทำไมเฮ้ย
ผมครับผมผมจะ เอ เอฟ เค แล้ว
พีเอฟ พีเอฟจังหวะนี้พีเอฟต้องใส่แล้วเนี่ยแค่สามคนเองพี่แบบพวกปั๊บปั๊บ
ปืนกูไม่มี ผมไม่อยากก่อคดีนะครับทุกคนผมยิงได้แหละแต่ไม่อยากก่อคดีเท่าไหร่ ตังค์ไม่ค่อยมีครับมีสามล้านเอง ผมไม่พร้อมไง
แก๊งเดียวกันหมดเลยไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้
นิวออกมานิว นิวออกโอ้ยสัตว์เสียงดัง
ประตูให้หน่อย
ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาหาเสียงนะ
ไอ้ไอ้ดอน
เขาจะแลกตังค์เลยพี่
ออกดีกว่าที่มันวุ่นวายเกินไป
ข้างในเราข้างในเราข้างใน
นิวปะ
ผมมาด้วยกันนะครับผมแก๊ง
ไอ้เหี้ยโดนจับนี่คือ <laughs> นี่คือภาพในตำนานโดนจับแม่งทุกคนเลยอ่ะ คือไอ้พวกนี้คือคนที่ปล้นธนาคารแล้วโดนเกมนะครับ
พวกคุณบอกว่าไม่ใช่แก๊งเดียวกันนะ
แก๊งเดียวกันคุณดูจากวัดป่ะ
แก๊งเดียวกันครับแก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกัน
ผมให้ผมวัดนะว่าแก๊งเดียวกันหมดเลยนะ
อ้าวแล้วใครจะรับห้าถึงสิบครับ ไอ้สิบถึงยี่สิบ เออพูดผิด
เห็นนิ้วผมป่ะเห็นนิ้วผม
เฮ้ยไอ้ตำรวจโอริโอมึงเปิดประตูให้หมอดิ ไอสัตว์หมอกูเนี่ยใส่ห้าถึงสิบไปเลยครับอะชาลีฟอะ
ที่เหลือก็เจลเจล
เฮ้ย เมื่อเมื่อเงียบแบบนึงนี่รีบรีบรีบ
มันจริงจังจังวะไอ้เหี้ย
ออกไม่ได้
เนี่ยบอกให้เหมาให้หมดเลยเนี่ย
ทำอ่ะทำ
เดี๋ยว
ไปดีกว่าครับวุ่นวายเกิน
เกี่ยวไหม
ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวกดวายทำไม นิ้วนิ้วห้าวกดวาย เฮ้ยมุกมุกเอาเลยมุกมุก มุก มุกมุก ยิงเลยยิงเลยเนี่ยตำรวจอ่ะยิงเลย
แป๊บนึงนะพี่เอฟแมวหลุดออกจากบ้าน
ฮะปามานี่
มุกยิงตำรวจเลยมุกเนี่ยโอกาสเลยนะ
ไปไหนอ่ะ
ร่วมมืออะตอมบิดอ่ะ
ติดคดี
โอ้แค่คดีเองเดี๋ยวป่องก็จ่ายให้ก็ได้หรอกป่องก็มีตังค์เยอะ
ไม่มีตังค์เกม
พารถหน่อย
ป่องอ่ะเดี๋ยวป่องจ่ายให้แทนไงเออเอาเลย
จะโดนพี่ป๋องด่าหัว
สวย
เออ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 
หัวกูเลย
โหดเกินนายบุกเข้าไปยิงเลย นายบุกเข้าไปยิงเลยนาย บุกเข้าไปยิงเลยบุกเข้าไปยิงเลยตำรวจมีสองคนเอง เฮ้ยเข้าไปยิงเลยถือปืนเข้าไปเลย
มีแค่สองคนเองตำรวจ
เออนะ
เอาเลยเอาเลย
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี บอสครับ ดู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 ทุกคนดู
การเลยการ
บอสเลยบอสบอสเอาเลย
ไปนะประตูนี้
เออเออนั่นแหละ
ยิงเลยลงมา
เออยิงเลยยิงเลยกาดเลยกาดเลย อุกอาจอุกอาจอุกอาจ อะไรอะอะไรอะอะไรล่ะอะไรอะมาลงมาเล็งปืนเชิงดีเหรอ
ใส่คดีนะครับ
เชิงดีเหรอเชิงดีเหรอ
ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตให้ใส่ครับ
เชิงดีเหรอฮะข้างในอ่ะ โหหลบรูอ่ะ
คุณมาใส่คดีผมได้ไงอ่ะพี่เบิร์ดผมไม่อนุญาตให้คุณใส่อ่ะ
ตำรวจเชิงดีอะครับ
ดื้อเองดื้ออ่ะ
คุณใส่คุณมาใส่ได้ยังไง
โหดูอ่ะตำรวจไม่ไปแอบกันนะ ขำวะ
เดียว
นิ้วมาเด้อ
โอ้โห อู้อู้อู้
อู้อู้อู้ ใครอู้ใครอู้
ส่งโรงพยาบาลหน่อย
ไปส่งเขาก่อนก็ได้พี่
ไอ้ใครยิงยางวะ
เฮ้ยใครยิงเอ้ยอย่ายิง
พี่มาชุบคนก่อน
ไปเจ๊มาไปแล้ว
ได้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  โคตรวุ่นวายเลยสอนอเนี่ย <coughs> อยากทำคลิปปล้นอยู่นะแบบต้องหาทีมงานก่อนนะครับ เมื่อกี้ทีมงานวุ่นวายที่ผ่านเลยเขาเกมก่อนอ่ะก็จะไปปล้นกับเขาด้วยเมื่อกี้เนี่ยแต่ไปไม่ทันนะครับ มาช้าไงกูช้าไงเพราะนิวคนเดียวพี่เลยไม่ได้ปล้น พี่แตกอ่ะแล้วนิวไม่มาชุบไง เอามาละปล้นแม่งร้านค้าเลย
มันจะ
ร้านค้าก็ปล้นบ่อยละ ทีนี้ก็แตกบ่อยเกินขับรถก็โง่ไอ้เหี้ย ขับรถก็โง่ <laughs> กูไปด่าเขาอีก เชื่อป่ะพี่ขับมอไซค์เก่งสุดละ ในเกมนะ
อันเนี้ยโคตรไกล
ไกลแค่ไหนก็คือใกล้นิวจำคำพูดไว้ นี่
ไกลแค่ไหน
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเสียชื่อเพลง
No.
The Voice เรียกตัวไปเลยนะพี่
อะไรอะ
The Voice
ใครซื้อขนมให้กินนะชื่ออะไรไว้ๆอะ
ไม่ The Voice เรียกตัวหนูไปพี่เขาบอกว่าหนูร้องเพลงเพราะเกินไปแบบร้องเพราะมากเพลงอะไรซอมบี้ซอมบี้อะพี่หนูร้อง
อะไร
บอก
โปกอะไหนร้องนะ
In your head
พ่อมึงดิ
รถกูช้า
กากจังค่ะ
น้ำหนักมึงเยอะไงรถเลยช้า
จบแล้ว In your head
เอาขำอะไรครับใครขำอะไรครับเดี๋ยวก็แตกแล้วครับนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
เฮ้ยช่างซ่อมเนี่ยซ่อมเนี่ย
บอกเลย
อะไรอะไรอะไรติดตามอะไรผมไม่ได้ทำ YouTube ผิดคนแล้วครับ
ใช่หรอ
ใช่ดิ
เจอไว้
ใช่ดิ
งั้นงั้นงั้นผมกดติดตามไอ้ผมงั้นผมกดติดไลค์ถ้าไม่ใช่
No.
คลิปไหนบ้างก็ไม่มี dislike ไอ้เหี้ยชิบหาย ติดกระโปรง เอาหมอตายได้ไงอะครับ โอ้หมอครับหมอตายได้ไงอะหมอ on air จังอะ หมอ on air จังอะครับหมอ
In your head ไหมล่ะพี่
เอามึงตายได้ไงอะ
เอ้า ก็พี่อินหนูร้อง In your head เสร็จปุ๊บพี่ตีลังกาหมุนปุ๊บหนูตายเลย
พี่ไม่ตีลังกาเดี๋ยวกาไม่มีที่อยู่ หมอหมอจะมาชุบคนไอ้เหี้ยมาแตก
ช็อตนี้ได้
อ่อนแอจัดว่ะ
คุณคุณคุณโทรดิคุณโทรดิ
เขาเอา ผมต้องโทรเรียกช่างเลยเหรอบอกช่างอยู่ใกล้ เฮ้ยผมไม่ต้องโทรผมแบบเรียกได้เลยดิเราอยู่ต่อหน้าเลยเราเรียกได้เลยเนี่ย
ของเงินหน่อย
ไหนหมอพี่ยิ้มวะ เอา
หมอพี่ยิ้มเอ้ยหมอพี่
เอา
ผมก่อน ผมเรียกก่อน
เฮ้ยเก็บบินที่ยังครับช่างค่าผมครับแจ้งความครับ
หมอพี่ยิ้ม
อะไรผมชุบหมอก่อนอยู่แล้ว
โอ้ดูอ่ะช่าง ช่างตาโจอ่ะคุณแค้นอะไรผมหรือเปล่าครับช่าง ชุบหน่อยอย่าไปเก็บบินที่ช่างเลยครับช่างค่าผมครับ
บ๊ายบายเก็บเจอกัน
มึงเก็บบินกูทำไมไอ้หมอ ซ่อมรถโง่ๆรถพังดา
ค่อยๆดันไปพี่
โอ้ย หอกูไปนี่เลย
อะไรครับอะไรครับอะไรครับคุณหมออะไรครับ พูดงี้พูดงี้กับประชาชนได้ไงครับผมไม่เคยยิงคอให้ใครเลยครับผมไม่ได้ยิงคอใครเลยครับผมไม่มีหลักฐานคุณไม่มีหลักฐานคุณอย่าพูดครับคุณไม่มีสิทธิ์พูดคุณทุกคำพูดที่คุณให้การในชั้นศาลครับ
เอียงเลยอะเมื่อกี้อุ้ยพี่พี่ตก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 คอตก
อย่าโม้คอไม่ตกคอมันขับตามกูไอ้เหี้ย
พี่ฮอมันเอียงอะ
คนขับโง่อะแล้วเอียงไงเข้าใจปะ ฮะ
แบบลงลงเลยอะ
ลงเลยเลยเหรอไปไกลเกิน
โง่เหมือนพี่เอฟ
โง่เหมือนคนชื่อนิวอะครับ เฮียอะไรเนี่ย มันหล่อมันหล่อเวน
มันหล่อ
ช้าจังวะ อาวันเอ็มกู เฮ้ยจะมัน ขับรถโง่ๆนิวไม่ขับรถอะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอะครับ
เอฟนั่นแหละพี่
เดี๋ยวเอารถมารับพี่ดิเมื่อกี้นิวขับอะแล้วนิวมาโทษพี่อะดูดิ
อ้าว
เฮ้ย โอ้ดูอะครับ
ทำร้ายคุณทำร้ายทรัพย์สินของ
แจ้งความครับแจ้งความอย่างนี้เรายอมความไม่ได้ครับ
ชุบไม่ได้เอาไป
แจ้งความครับแจ้งความ แจ้งความครับหมอฆ่าครับ โอ้หมอทำไมเป็นคนอย่างนี้ครับ โอ้ไม่เคยยิงครับคุณไม่มีหลักฐานครับ <laughs> มีแต่รอยเลือดครับบนพื้นนะครับหลักฐานผมอะ นิวอยากแตกปะนิวนิวเห็นกระต่ายแบบนี้ปะ เห็นเห็นกระต่ายปะ
เห็นเห็น
เอออยากแตกแบบนี้ปะ
เห็นเยอะ
อ้าว
อุบัติเหตุด้วยบิน
มึงเจ็บบินกูได้มึงฆ่ากูมึงเก็บบินกูด้วยนะ โอ้โหมึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ
อุบัติเหตุ
ชิบหาย ยุ่งอะไรกับเมียผม <laughs> ขำวะ อยากต่อยนี่วะ
เอาเอาเอาถ้าหนูตายนะพี่
ตายแล้วไงอะตายแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจอะครับพอดีแบบมือลั่นไปเองอะครับ เคยเคยฟังเพลงพี่แจ๊ดปะก็ผมก็รักเขานิวอ่านแชทนิวอ่านแชท เอา นี่ห่วงมีห่วงวะ
เคยเขาคือใครอะพลอย
เป็นผู้หญิงเสียงน่ารัก ยกเว้นนิว
เอาเหรอเฮ้ยพี่
ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ เฮ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจ
เอาเขายิงหนูอะพี่
พอดีครับร้อนวิชาครับ ไม่เคยยิงครับ เมื่อกี้นี้เขามา
จับเลย
ฆ่าผมก่อนนะครับ คุณหมอ
แจ้งความ
หนูยังไม่ทำอะไรเลยสามแสน
แจ้ง แจ้งความแล้วครับ
ค่าเสียเวลาหนึ่งล้านเอามาเลย
แจ้งความแล้วครับ
แจ้งความได้เลยแจ้งความได้
แจ้งความให้ผมแจ้งความเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ให้เขาแจ้งดิไป
อ้าวเดี๋ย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 ว ไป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 
โอ้แล้วมึงขึ้นไปทำไมเนี่ยคิวเยอะ
ไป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 กันเถอะหมอ ไป
ทุกคนก่อนนะ
เออ
เอาเอาเอาทิ้งหนูทิ้งหนู
ไปจริงปะเนี่ยอ๋อ
เอาเลดฮูดกูไปแล้วเฮ้ย ไปแล้วแต่ไปช่วยแล้วเว้ยวีรบุรุษกอบกู้โลก แตกสอง
แม่
เดี๋ยวไปช่วยเขากัน ปาตอมบิดไปยิงกัน <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ชื่ออัปเตอร์มาเลยอ่ะแบบสดๆเลยอ่ะ ของจริงไม่พูดเยอะ เราไปขนโอเปียมกันนะครับท่านผู้ชม มีมีปืนอยู่ใช่ปะ
ผมมีผมมีมีเกาะด้วย
โอเค มีแต่ปืนพกว่ะลืมซื้อปืน โอ้รถแม่งพ่อพ่อโคตรแม่แรง
โอ้โหเขากำลังยิงอยู่เลย
แรงจัดประหลัดบอกครับ ไม่คือเขายิงกันอยู่ใช่ไหมเราไปขนยาไงเป็นโอกาสทองของเราจำไว้มันเป็นโอกาสทอง
ใช่
เออจำไว้จำไว้เวลาเขายิงกันแบบบวกกันเคอร์ฟิวนู่นนี่นั่นเนี่ยเราต้องมาขนยาเว้ย เพื่อสร้างกำไรให้ตัวเอง
สุดยอด
ยอดปะ ของมาของจริง
ยอดสุดยอด
เออเนี่ย
ได้ตังค์ด้วยไม่เกม
ได้ตังค์เออไม่เกมด้วยถูกถูกไม่ติดคุกด้วย
โอ้โหได้กับได้
โหได้กับได้เดี๋ยวรออะไรอ่ะ ไออะตอมนี่เคยเป็นหมอมาก่อนวะ ใช่ไหม
ผมผมเป็นแอดมินครับ
แอดมินก็มาไอ้สัตว์ไหนเสกตังมาเลยนะแอดมินนะครับ อยากได้ร้อยล้านนะครับเอามาดูเล่นๆ <laughs>
ดูเล่นๆนะครับ ใส่ไปแล้วยึดคืนได้นะ
เออยึดคืนเลยครับอยากอยากเห็นเฉยๆครับ ตำรวจมีกี่คนนะดูดิเช็คเช็คตำรวจหน่อยครบสี่ปะ พอดีอาชีพเนี่ยแบบเป็น
ซีซี ซีซีซี
number one พอตำรวจมาปุ๊บเราจะไม่มีการเจรจาอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม พอพอตำรวจมาปุ๊บเราจะไม่มีการเจรจาอะไรทั้งสิ้นเนาะ เราจะเอากระสุนเป็นการเจรจาใช่ปะล่ะ
สุดยอดเลยครับ
ยอดเลยฮะ
เนี่ยผมมีแต่ปืนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บั๊กติดแล้วเหรอฮัลโหล
ไม่รู้มันก็ขึ้นเรื่อยๆ
นิวนิวนิว
ฮะ
นิวชุบอยู่ในเมืองปะ
ใช่ใช่
อ๋อพี่รู้ไหมพี่ทำอะไร
พี่ทำอะไร
พี่ขนยา
อ๋อ
อยากอยากได้ตังค์ปะเดี๋ยวพี่เอาตังค์มาให้
เอาเอาเอา
ตังเขียวตังเขียว พี่พี่อุตส่าห์เก็บตังค์ให้นิวเลยนะขนยาให้นิวเลยนะเงินที่ได้มาพี่ได้ให้นิวหมดเลย โอ้พี่เป็นคนยังไงนิวก็คิดเจ้าดู
อยากได้ตังค์ที่ใส่สะอาด
เอาก็เดี๋ยวพี่ให้ไงพี่พูดผิดตรงไหน เออพี่เป็นคนดี อย่างที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมตำรวจจับผมไม่ได้หรอกครับแบบเป็นอาชีพผมไง อาชีพค้าไก่เนี่ยเป็นอาชีพพรางตาผมเชื่อปะ ผมแบบ เป็นอาชีพที่ขนยาตลอดไม่สามารถฆ่าไก่ได้เว้ย แอดมินตั้งให้ผมเออปล่อยร้อยหกห้าร้อยหกหกอยู่เลยทำไมไวเกินทำไมกูบักไม่ติดวะ
อ่าผมไม่มี
กูกากเปล่ากูไม่กากนะกูก็เทพเลยนะ เออน้องๆครับน้องๆอยากให้พี่เล่นเกมอะไรน้องๆก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเดี๋ยวเผื่อแบบจะไปเล่นนะเออแบบ เล่นแม่งทุกเกมอ่ะ อาร์ โอ อี พับ จี List อะไรน่ะ เล่นอยู่นะเล่นอยู่นะขอให้เล่นก็พอนะ มันเหมือนแหลกๆนิดนึงนะเซิร์ฟ คนมันยัดเข้ามาด้วยอะ กดตัวอะไรดูแบบว่าตำรวจกี่คนในเซิร์ฟอะ เขาเขามีระบบใหม่เลยนี่
เอฟ สิบ เอฟ สิบ
เอฟ สิบ ใช่ไหม
เอฟ สิบ เอฟ สิบ
เออมันก็เท่เลยว่ะ เฮ้ยมันบอกกันอยู่บอกกันอยู่ปล่อยครับปล่อยปล่อยไปปล่อยไปเราแบบทำธุรกิจไงเอาพลิกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเออ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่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 
นี่แตกไปเลยโอริโอ รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันแตกบ่อยไปนะ ยิงตำรวจเยอะๆมันยิงได้ราคาดีเนี่ยให้มันเข้ามาเยอะๆเนี่ยแล้วแม่งไปยิงสู้กันโง่ๆไป <laughs> เฮ้ย โอ้ เอฟ ซี มิสเตอร์เนมครับเอฟซีมิสเตอร์เนมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เลยครับ เอฟ ซี
<laughs> โอ้โหดเกินโหดเกินแก๊งเนี่ย โหดเกิน
กลางวงล้อมเลยครับกลางวงล้อม
โอ้แก๊งนี้ผมไม่สู้หรอกผมยอมเลยครับ โหโหดเกินชาลีฟนะครับ เนี่ยที่จริงตำรวจควรมาจับแล้วนะ เนี่ย
อ๋อแต่แต่สั่งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่สั่งไว้คุยกันแล้วไง <laughs>
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเหลือเศษอ้าวผมให้หมด
มันเหลือไม่ได้หรอกเศษอ่ะ มันทีละพันครับ
มันต้องเป็นหมื่นดิ
เอาวะ เอาวะให้ตรงให้ตังก็มาวะ สุดยอดเลยครับ โหแสดงว่าอะตอมบิดนี่รวยนะเนี่ยให้ตังผมเนี่ยสุดยอดเลยวะ พอดีแบบช่วงนี้ไม่มีตังค์เลยจนเนี่ยให้ให้ตังค์ผู้เล่นใหม่ไปยี่สิบกว่า เอ็ม อะ แจกยับอะตอนนั้นอะ เขาเรียกว่าคืนคืนกำไรให้ประชาชนไง เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้ใต้คลิป description นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่กดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าสำหรับเกม GTA V Roleplay นะครับ บ๊ายบายตำรวจตำรวจข้างนอกเขามีอะไรกันนะครับ
ออกไหม ออกไหม
จะออกครับจะออกครับไปแล้วครับ บ๊ายบายเป็นไทยแล้วเว้ย
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยากดูแลเธอแค่นั้นไม่ได้ต้องการอะไร